สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวด่อนคนโก้ไปแล้วครับ มาไหลมองรอบหาโมงเช้าพี่น้องมื้อนี้ นี่บ่าวบ่าวดอนมามองมือสองครับมองมือสอง มองสามสั้นครับสิบสี่เส้นห้าเส้น สามเส้นครับมองสื่อเพิ่นมาครับ มองเจ้าของมองสามเส้นครึ่งครับยังบ่อยากลงครับ เอาไปลงช่วงป่าย้อนมากครับ อันนี้เพิ่นขายถือพี่น้องขายสองร้อยก็เลย เป็นตาสีดายครับเลยเอามาซื้อเพิ่นมาไหลครับไหล พอได้หลายเหรียญอยู่ครับเมื่อวานก็ได้ปลาขาวครับ ปลาขาวอะ ปลาเพียน้อยก็ขายได้เงิน สองร้อยกว่าบาทแล้วครับได้ขึ้นขึ้นละมื้อเช้าก็ได้อีกสามโลครับ นี่ครับมองครับโอ้โหมือวัน รอบแรกเอามาล่องครับของติดต่อครับขาดตำบักหลาย อู้นเขาเจ้ากำลังกูมอง ช่วงนี้ก็มีแต่ปลาน้อยแหล้วพี่น้องปลาสามเส้นสามเส้นครึ่งเลยครับ เพิ่นมักเขาเจ้าสิมามองหน่อยครับ ครับนี่ก็มามองหน่อยครับนี่ครับปวดปลาอยู่ครับ เนี่ยปลาน้อยปลาสามเส้นสามเส้นครึ่งเลยครับ แต่ว่าสามเส้นน่าจะได้หลายก็สามเส้นครึ่งอยู่ครับ โอ้นทุนมองบ่าวดอนครับไปข้างน้ำครับ ไกลๆพี่น้องอันนี้ทุนมองเพิ่นครับ เป็นเรื่องกูมานี่ครับ น้ำนี่เพิ่นกับออกนาบ่าวดอนครับนี่ครับกำลังขึ้นมาครับเพิ่นก็ไปมองหน่อยเฮ้ยแหละครับ เอาพี่น้องมาลุ้นน้ำบ่าวดอนครับว่าบ่าวดอนสิมานบ่ครับรอบนี้ครับสิมีปลาอย่างไรพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับ ส่วนมากจะเป็นปลาขาวแล้วครับปลาขาวน้อยครับ ไปพี่น้องลุยลุย มองมือสองพี่น้องมองมือสอง มันหมานเด้อ นี่หลายๆในเด้อปลาขาวเด้อ โอ้ แดดฮ้อนใช่ปะ น้ำตื้นๆเลยพี่น้อง น้ำไปเลย โอ้ นี่ว่าปลาขาวนี่ โอ้ ตื่นพดไปฟังพด ออกนอกก็บ่ได้มองสิติด ยังไม่เห็นจักโตปะนี่ ยังบ่เห็นจักโตปานนี้ เอ้อตัวแรก ปลาขาว ปลาขาวตะหมอ สองก็บ่เห็นพี่น้องปะนี้ โอ้ยังเนี่ย โอ้ วัดป่าใหญ่ ไฟเบอร์มอเตอร์ไซค์ หรือว่าป่าใหญ่ ป่าก็บ่เห็น เบิดแล้วบ่ป่าเนี่ย โอ้ปรากฏไงปรากฏไง กดปรากฏปรากฏ ตัวใหญ่ก็ได้ตัวน้อยก็ได้ ตัวน้อย อืม ไอ้ทุกคนพี่น้องมองสำคัญ อีกบ่ตัวใหญ่อะ โอ้ปลาเก็บใกล้ ไปก่อน สาวไปได้มองสิติดพี่น้อง กดน้ำจากตัวก่อนนะสินะ เก็บใกล้อีกแล้ว เก็บใกล้อีก ตัวใหญ่ขึ้นมีหน่อยตัวใช่ปะ อืมเก็บใกล้ โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ เนื้อใหม่ก็มี เก็บใกล้ นี่แล้วเก็บใกล้อ่ะ เก็บใกล้ เก็บใกล้หลายตัวแล้วพี่น้อง เอาอืม โอ้ ไปแล้วไปแล้ว ทำมาอีกแล้ว ขาวหน่อย ย่านมองติดพี่น้อง อืม เลี้ยวแรงเลยพี่น้อง เลี้ยวแรงอยู่ แรงเลย ปนปักปนละครับเลี้ยง ปดกับเป็นไงพอปนอยู่ เรียบร้อยพี่น้องหมดละ โอ้ย ยังยันมองติด นะครับผลงานอะไรครับพี่น้องพ่อเลี้ยวแรง ปลาขาวก็ได้ เศร้าตัวสามสิบตัวแล้วครับ นี่ครับมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง โอ้ เนี่ยปลาขาว ปลา ปลาอย่างไร ปลาสกางครับนี่ พวกปลา เขียบไก่ครับ ปลากดปลายังไงครับ เขียบไก่ปลาชิโก้ก็มีครับปลาชิโก้นี่ พี่น้องปลาชิโก้ ทางบ้านบ่าวดอนของปลาชิโก้นี่ครับ ข้ามองสามเส้นครับพี่น้อง มองมือสองครับ เรียบร้อยพี่น้องรอบนี้ครับพอเดพอเดียวแรงครับ น้ำก็ น้ำก็ยังแห้งอยู่ครับพี่น้องช่วงนี้ เอาคลิปนี้ไว้สำหรับนี้นะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องบ่าวดอนคนกดด้วยนะครับ เอาคลิปนี้ไว้สำหรับนี้แหละครับสวัสดีครับ